เดี๋ยวเรามารีวิวการตีแล้วกันนะฮะ เอางี้ก่อน ปรับสักหน่อย ก็ overhead ได้ไหม ได้อยู่ overhead Side Fishing Rolling Flip อ่า ลองดู ว้า <laughs> ก็อีกทีก็ที พื้นที่ไม่ ไม่อำนวย Flipping ไม่ออก เอาประมาณนี้กัน Flipping นะทีนะ Flipping เออ Stripping นี่ฮะ คู่ อาวุธคู่กายผมแล้วกัน <laughs> โอ้ย สะดุดไปหน่อยติดเลย อาจจะเป็นการรีวิวเงอะๆงะๆหน่อยนะครับ ปกติตกเดียว ถือเป็นการปรับงานละเอียดดีครับ นะฮะ ก็ นี่ Skipping ก็ จบรีวิวเพียงนี้แล้วกันนะครับ กับอาวุธคู่กายผม Shimano เอ็กซ์ แอล เอส เอ๊ะ อะไร เอส แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที <laughs> อาจจะพูดไม่เก่งนะฮะ แล้วก็คันไดว่า Anessa อ่ะ ตีซะว่าเวทประมาณ แปด ขีดสิบหก แปดขีดสิบเจ็ด แล้วกันครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะฮะ กับ ตกไปเรื่อย By น้าเป้โขทัยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ